บ่ทันเห็นหยังอยู่
อืมนอน เสียเองมัน
อ๋อ
ต่อไปผู้นี้
และคู่ต่อไปนะคะจะเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง หมู่ สิบสาม และหมู่ สิบหก ค่ะ ขอให้นักกีฬาทุกคนนะคะ เตรียมตัวที่ขอบสนามได้เลยค่ะ ค่ะหัวหน้าทีมค่ะ ไม่มีการดิวกันในสนามนะคะห้ามมีการดมเจในสนามค่ะ
นั่งลง อย่ามาสูด
กรรมการโดดงดดิวนักกีฬาค่ะ
บ่ละกูนั่งอยู่นี่ตะแลงเงินเจ้า
ออกไปอยู่ดอกไฟครับไม่ใช่
พุ่นพุ่นทาง
ค่ะและนี่ก็จะเป็นการแข่งขัน
ไปนั่งอยู่
เซตที่สองนะคะ
เสียข่อยรถที่หนึ่ง
มันไม่กิน
ถ้าหมู่ สิบสาม
มันออกกับเบิ้งคน
ตีเสมอได้นะคะ ก็จะได้แข่งอีกเซตหนึ่งค่ะ หรือว่าถ้าหมู่ สิบหก ม้วนเดียวจบในเซตนี้ก็จะเป็นการแข่งขันที่ชนะไปในสองต่อสิบเซตค่ะ
ตะกอบอดมิ่งเอ้ยมิ่ง
อยู่นี่อยู่นี่
กินก่อน
เออ
อะไรคะ
เดี๋ยวลุงน้องไปมิ่งไปก่อน
น้องบิ้งอยู่ไหนน้องบิ้ง น้องบิ้งค่ะ
แลนแลนมิ่ง
scoreboard ของเรา
ยายมึงเอิ้นกูยายมาปะหัน เว้าเล่นเยี่ยมอน
เสิร์ฟโดย ตรงๆจากเมืองเลยค่ะพิธีกรของเราในวันนี้นะคะ วู้ เสิร์ฟมาแล้วค่ะ โอเคค่ะ อ่าอ่าอ่าแก้บอลมาได้นะคะข้ามไปก่อนค่ะแก้โดยการข้ามไปก่อนนะคะเซตมาให้กับพี่กรณ์ค่ะ ว้ายลูกดีนะคะ กล่องลงมาคักๆแน่ๆคักค่ะ
ไประดับแปลเบอร์
สแมนกล่องคักเนาะค่ะตามตะข่ายนะคะเมื่อกี้
ลามาพี่ละ
โอเคค่ะ ฝ่ายเสิร์ฟเป็นฝ่ายสีแดงค่ะ หมู่เจ็ด
หนูไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
เซตมาให้กับคุณครูบิ๊ท ว้าว บล็อก monster block นะคะ ไม่สามารถข้ามได้นะคะ ตัวตึงของเรานะคะ สกอร์บอลอยู่ที่สองต่อศูนย์ค่ะ หมู่สิบหกนำหมู่สิบสามค่ะ อะไรเอ่ย เออ
เออจากหัว
อะไรห้อนแข็งเหรอ
มันว่าปิวของเงิน
เออลูกนี้นะคะ หมู่สิบสามตบฝังลงไปเลยนะคะ
เล่นช่องว่างให้หยอกสิลูก ดูขี้กันนี่แม่ดูนี่มันขี้
ค่ะกลับมาอีกแล้วนะคะกับพิธีกรสาวดาวยั่วค่ะ อ่าถ้าเสิร์ฟโดยน้องสาลายวากาเมะค่ะ Made in China ค่ะ ว้าย ลูกนี้นะคะสาดมาเลยนะคะ ไม่มีใครได้ทันตั้งตัวก็เลยไม่สามารถรับได้ค่ะ สกอร์บอร์ดอยู่ที่สองต่อสามนะคะ หมู่สิบสามตามมาติดๆลูกนี้
เอาดึงอันนี้ตะบาดเป็นบ่ดึงบนมือบ่วางนี่มัน
เสิร์ฟโดยหมู่สิบสามค่ะสีเขียว
นี่แม่เขียนให้ก็ได้
โอ้โห ลูกนี้นะคะ ใครๆก็รับไม่ได้นะคะเนื่องจากพริกนรก มัน น่ากลัวค่ะ ลูกนี้ไม่มีใครรับได้อ่าเมื่อกี้เสิร์ฟออกไปนะคะ แรงเกิน โอเคค่ะ เปลี่ยนเสิร์ฟมาเป็นหมู่สิบหกค่ะ สกอร์อยู่ที่สี่ต่อสาม เสิร์ฟเข้ามา อ่า เหมือนเพื่อนบอกว่าจะออกแล้วนะคะ และดูนะ อ่าออกไปแล้วนะคะ ขนาดขึ้นไปเสิร์ฟบนถนนแล้วก็ยังออกนะคะ อาจจะเป็นเพราะลมหรืออะไร
รับเยี่ยม
เออ อ่ะเปิดบอลแรกมาแล้วนะคะ ยกสูงมากเลย
แล้วแนมหา
ไม่สามารถตีได้นะคะ ก็เลย under ข้ามมาก่อน ยกมาให้พี่อัดค่ะ ไม่ได้ค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีการ โดนตาข่ายนั่นเองค่ะ
กรรมการนี่คือเถอะ
เมื่อกี้นะคะนักกีฬาโดนตาข่ายระวังนิดนึงนะคะ
ตัดสินผู้เดียวได้บ่เป็นล่มตกกัน
เรื่องตาข่ายเราสามารถจับฟาวได้ เอาเหรอคะ โอเค โทษที อ่ะยกมาหัวเสาลูกนี้ตกไม่ถนัดค่ะแก้ไปก่อน และข้ามมาแล้วแก้แค้นโดยการหยอดนั่นเองค่ะโอ้โหพี่อ่านใครจะเชื่อว่าจะเล่นลูกแบบนี้นะคะ ตอนนี้หมู่สิบหกเอ้ยหมู่สิบสามนะคะกลับมาได้แต้มแล้วนะคะเป็นห้าต่อหกค่ะซึ่งสูสีกันอีกแล้วนะคะคู่นี้ไม่มีการห่างเลย อ่ะเล่นบอลสองยกบอลสองมาเลยอ่ะแก้คืนไปค่ะเธอก็เล่นเธอก็เล่นยังไงคะ และยกไปอีกค่ะเซตขึ้นให้กับพี่อัดปึ้ง และโอ้โห น้องโอ๊ตทุ่มตัวลงไปนอนหลับก็ไม่สามารถเปิดบอลได้นะคะ
ตอนนี้เราแค่เปลี่ยนหกเท่ากัน
เสิร์ฟข้ามมาโดยฝ่ายสีเขียวค่ะและเปิดบอลแรกได้สวยมากเอ้า ไปแล้วนะคะ
เอ้า
มือเซตอาจจะยังไม่เข้ามือสักเท่าไหร่นะคะ
มันมีแบบบาดอยู่ อืม
กลับมาเปิดเสิร์ฟด้วยฝ่ายสีเขียวค่ะหมู่สิบสาม เสิร์ฟเข้ามาเปิดบอลแรกดีมากค่ะคุณครูแบ๊ก โอ้ยอะไรคะโอ้โอ้โอ้ลูกนี้หาดูได้ยากมากเลยค่ะดิฉันก็งง ค่ะ
บ่รู้อ่ะ แต่บ่รู้อันนั้น
อ่าลูกนี้เสิร์ฟออกไปแล้วนะคะ
บ่รู้เออ
ยังไม่ทันไรนะคะหมู่สิบหกก็กลับมาเสิร์ฟได้อีกรอบหนึ่งนะคะ
บอลอยู่ใส่บ่ เอาบอลมาให้หน่อย
ตอนนี้ที่ฉันได้ยินเสียงเหมือนคนตำส้มตำนะคะใครที่สามารถอยากกินส้มตำก็เชิญด้านหลังเวทีได้เลยค่ะเรามีส้มตำ ได้ยินเสียงขวดค่ะ ส้มตำสามารถกินได้ตลอดเวลา เสิร์ฟเข้ามาแล้วนะคะเปิดบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ออกไปเลยค่ะ ยังเสิร์ฟต่อนะคะหมู่สิบหกสกอร์อยู่ที่แปดเท่านะคะสูสีสุดๆไปเลย อ่าไม่ข้ามนะคะลูกนี้ หมู่สิบสามได้เสิร์ฟอีกรอบหนึ่งค่ะ เสิร์ฟข้ามมาค่ะเปิดบอลแรกสวยและอ้าวอ้าวโอ้โอ้อะไรคะ เซตมาหมู่สิบหกเซตข้ามมาก่อน ครูบีทเล่นเองหรือเปล่าไม่ค่ะเซตให้อีกฝั่งนะคะ ว้ายสามเมตรลูกนี้นะคะอะไรไลแมนยังไงยกขึ้นหรือไม่รู้ตรง ออก กรรมการบอกว่าออกนะคะ อ่ะหมู่สิบสามยังได้เสิร์ฟ ไลแมนยันดำหากูเดอร์เบิ้ง เอาไว้อะไรคะข้ามมายังรับได้อยู่ครูแบ็คเปิดบอลข้ามมาเลยและมาที่ภาค มาเล่นเองสวยโอ้โห ลงนะคะหมู่สิบสามได้แต้มค่ะ เออเมื่อกี้มันลงไปที่ไลน์แมนนะคะ ค่ะหมู่สิบสามยังเสิร์ฟต่อนะคะ สกอร์บอลอยู่ที่ สิบเอ็ดต่อแปดค่ะ โอ้โหรับมา รับบอลแตกนิดนึงนะคะ เออ เสิร์ฟดีมากเลยค่ะ ว้ายอ้าวเออว้าวครูแบ็คถึงบอลแล้วนะคะ แต่ไม่ยอมรับค่ะ เสิร์ฟสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้ scoreboard ห่างมากเลยนะคะ สิบสามต่อแปดค่ะ อ้าว ออกไปแล้วค่ะ เออ ออกไปแล้วค่ะ ด้านข้างนะคะ เชียร์ให้สร้างสรรค์ด้วยนะคะ
ไปพี่เบาพี่
เออ มาค่ะ เสิร์ฟโดยฝ่ายสีแดงค่ะหมู่สิบหกค่ะ
เดี๋ยวไปจำ
เสิร์ฟออกไปแล้วค่ะ
พอจำพอจ
ยังไม่ทันพากเลย กลับมาเสิร์ฟอีกแล้วนะคะ หมู่สิบสามค่ะ สีเขียว สกอร์อยู่ที่ สิบสี่ต่อเก้าค่ะ เสิร์ฟข้ามไปค่ะ แรงๆโดยพลาดค่ะ รับบอลมาสวย ยกมาให้คุณแบ็คแก้ข้ามไปก่อนโดยการ under นะคะ โอเค รับบอลแรก ยกมาให้พี่ก๊อตปึ้ง และโอ้โห ลูกนี้นะคะ
นี่นี่บอลอยู่นี่
เบาไม่ได้นะคะนักกีฬาว่าเบาไม่ได้ไม่งั้นไม่ข้ามเออเออเปิดบอลเสิร์ฟได้สวยมากนะคะ
พอจำไม่ทันครับพอจำไม่ทัน
ลูกนี้ทำให้เปิดบอลยากค่ะ
ส่งบอลส่งบอล
ใช่ค่ะ
ฉันเป็นแบบบอลให้แม่นะ
ขอเสียงให้สีเขียวหน่อยค่ะ
ไอ้แจกไปเอา
อามาเออและว้าวนะคะ เหมือนจะโดนทัชแต่ว่าก็ทัชออกนะคะโอเคค่ะ เสิร์ฟมาโดยครูแบ็คนะคะ
ดีดี
อ่าลูกนี้นะคะ เกิดการหยอดนะคะ หลอกล่อกันเกิดขึ้นทำให้รับบอลค่ะ ลูกนี้นะคะ เราใช้สมองการเล่นนะคะทำให้หยอดลงมาได้แต้มเลยนะคะ ฝ่ายสีเขียวเป็นฝ่ายเสิร์ฟค่ะ คะแนนอยู่ที่ สิบเจ็ดต่อสิบ ค่ะ สูสีกันมากอ่าลูกนี้โดดเสิร์ฟโดยครูบีทค่ะ แรงสุดๆแต่ว่าครูแบ็คก็ยังรับได้ และตีข้ามมาอ่ะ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 ยังไงคะเคาะไปก่อนเคาะข้ามไปก่อน น้องโอ๊ตจะเล่นเลยเปล่า เล่นเลยนะคะ เซตมาให้กับอีกฝั่งหนึ่งสามเมตรยังเซตข้ามไปค่ะ เซตข้ามมาแล้วนะคะครูแบ็คเซตให้กับพี่ปุ๊กค่ะ ปึ้ง และออกไปค่ะ ลูกนี้มันจะตีหนีบล็อกนะคะ ก็เลยทำให้ออกไปเลยค่ะ โอ้โห ตอนนี้นะคะ ห่างไปทั้งหมด แปด แต้มค่ะ สิบแปดต่อสิบ ดิฉันลุ้นเลยค่ะว่าจะเล่นมีการเล่นเซตที่สามกันหรือเปล่านะคะ โดนเสิร์ฟมาออกนะคะ ลูกนี้แรงไปหน่อยค่ะทำให้ออก
มา
หมู่สิบหกกลับมาเสิร์ฟค่ะ โดยน้องสาหร่ายวากามิค่ะ อยากเห็นน้องสาลายซ้ำเสิร์ฟมากๆเลยนะคะ โอ้โห ไม่ซ้ำนะคะ แต่ว่าข้ามมาที่สวยมากค่ะ และโอ้อะไรคะเกิดการแย่งเกิดขึ้น โอ้ เกิดการแย่งกันนะคะ มีการชุลมุนกันเกิดขึ้นนะคะทำให้รับบอลไม่เข้าค่ะ หมู่สิบสามกลับมาเสิร์ฟค่ะ สิบเก้าต่อสิบเอ็ดค่ะ ลูกนี้ใส่ยี่สิบไหม ขึ้นยี่สิบเลยไหมคะ มาดูกันค่ะ หมู่สิบหกขึ้นไหม ขึ้นอ้าว อ้าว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 เออ เออ อะไรคะ เกิดอะไรขึ้นคะ ลูกนี้นะหมู่สิบหก เอ้ย หมู่สิบสาม นำมา ยี่สิบต่อสิบเอ็ดแล้วนะคะ จะสามารถปิดเกมได้หรือเปล่า อ่า ส่งออกไปแล้วนะคะ หมู่สิบหกกลับมาเสิร์ฟอีกรอบหนึ่งค่ะ สกอร์ไปที่ สิบสองต่อยี่สิบค่ะ จะมีการเล่นเซตที่สามหรือเปล่า หมู่สิบสามจะเล่นเซตสามไหม เรามาเราชมกันค่ะ โอ้โห ลูกนี้ตบสวยมาก แต่ว่าน้องโอ๊ตก็ยังรับได้นะคะ จิ้มข้ามมาก่อน และยกสูงให้กับพี่ก๊อต โอ้โห ไม่มีตัวกลางนะคะ ไม่มีตัวรับกลางเลยค่ะ หมู่สิบ หมู่สิบหกกลับมาเสิร์ฟอีกรอบหนึ่งค่ะ พี่อัดยกให้พี่ก๊อตอีกรอบหนึ่งค่ะ อ่า รอบนี้ไม่พลาดนะคะ บินตรงไปเลยค่ะ ตีลงไปแล้วนะคะ รอบนี้ฝ่ายสีเขียวเป็นฝ่ายเสิร์ฟค่ะ สกอร์ที่ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม ออกไปแล้วนะคะ
ไม่อีกกันเป็น เป็นยามามันแดด
เปลี่ยนเสิร์ฟอีกรอบหนึ่งค่ะ หมู่สิบหกเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟเข้ามาค่ะ โอ้ กะจะเล่นบอลข้ามไปนะคะ แต่ก็ยังไม่ข้ามค่ะ เสิร์ฟเข้ามาแล้วนะคะ ใช้เท้ารับยังไม่เข้ามือค่ะ อ่า หมู่สิบหก นำมาติดๆนะคะ สิบหกต่อยี่สิบเอ็ดค่ะ ตามมาติดๆค่ะ กรรมการยังไม่ได้เป่านะคะเมื่อกี้ และข้ามไปแล้วค่ะ เออ เปิดบอลได้สวย ยกไม้พี่อ่ะ ปึ้ง และโอ้โห โดนบล็อกนะคะ แต่ว่า ทำให้ผู้รับนะคะ เสียจังหวะไปนิดนึง
วงโปงลางออนซอนอีสาน
เสิร์ฟเข้ามาค่ะ รับโดยคุณแบ็คและตีเองค่ะ หยอดแล้วค่ะ อ่ะ ช่วยกันรับได้ดีมากเลยค่ะ หมู่สิบสาม และสั้นเลย สั้นไหม อ่า ตัวอันตรายนะคะของหมู่สิบหกก็คือคุณครูแบ็คนั่นเองค่ะ กลับมาเสิร์ฟอีกแล้วนะคะหมู่สิบหกค่ะ เปิดบอลแรกสวยและเซตมายกไม้ที่หลังปึ้งทุบยังไม่ข้ามนะคะเนื่องจากบอลห่างไปนะคะ เออ ไปหาหมอด้วยค่ะไม่ได้เมื่อยไปหาหมอ และเสิร์ฟข้ามมาอีกรอบหนึ่งค่ะเปิดบอลสวยมาก ปึ๊บและสามเมตรยกให้สามเมตรโอ้โห ลูกนี้ สวยมากๆเลย นะคะ ยกมาสามเมตรลูกนี้แม่นมากๆเลยค่ะ และเสิร์ฟต่อด้วยหมู่สิบสามค่ะคะแนนอยู่ที่ยี่สิบสามต่อสิบแปดนะคะ อ่าลูกนี้ยกแรงไปนิดนึงนะคะที่หลังทำให้บอลออกไปค่ะ อีกสองบอลจะปิดสกอร์ได้หรือเปล่าเรามารอชมกันนะคะ อ่าเสิร์ฟข้ามมาด้วยฝ่ายสีแดงค่ะ และเซตข้ามไปโดย อ่าโอ้โหไม่เคยพลาดนะคะ ลูกนี้ไม่เคยพลาดนะคะสำหรับพี่กอสสามเมตรของเรา อ่ะบอลเดียวนะคะจะตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเซตค่ะและจะมีการแข่งขันในเกมที่สาม อ่าลูกนี้พลิกเข้ามาและข้ามมาก่อนเซตขึ้นและยกยอดข้ามไปว้าวโอ้โอ้ยังไงคะยังไงคะอ่าอ่าอ่ายังไม่ยังไม่ตายค่ะบอลยังไม่ตายอ่าตีเข้ามาก่อนอ่า อ่า นะคะเป็นการเจอกัน อ่าหัวหน้าทีมทั้งสอง หัวหน้าทีมทั้งสองหมู่นะคะพบกรรมการกลางสนามด้วยค่ะ
บอกว่าอย่ามาบังกล้อง จักแล้วบ่เห็น